รายการเปิดเลนส์ส่องโลก Go Faster Get More ก้าวไกลกว่าเพื่อภูมิปัญญาของชาวไทย ร่วมเสริมสร้างสังคมแห่งความรู้โดย ท่านผู้ชมครับเทศกาลดนตรีในโลกตะวันออกกลาง ที่มีลักษณะรูปแบบคอนเสิร์ตหรือการแสดงดนตรีอย่างเป็นทางการนั้นมีไม่มากนัก และส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ไม่เป็นทางการ จะมีบ้างก็ในสถานบันเทิงที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นครับ แต่หากเป็นการแสดงดนตรีเพื่อโชว์วัฒนธรรมแบบชาวจอร์แดเนียนขนานแท้ ให้กับบรรดานักท่องเที่ยวที่มาเยือนดินแดนนี้สามารถกระทำได้นะครับ อย่างเช่นที่โรงแรมในเมืองเพตรา แห่งราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดน ที่ทีมงานของเราเคยเข้าพักพร้อมกับคณะนักธุรกิจชาวไทย ก็มีการแสดงดนตรีพร้อมกับการเต้นรำสไตล์จอร์แดเนียนให้พวกเราได้ชมเช่นเดียวกันครับ การเต้นรำอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เรียกว่าเดบเก้เป็นรูปแบบการเต้นที่นิยมเป็นอย่างมากของชาวอาหรับ โดยเฉพาะที่ประเทศจอร์แดน ซีเรีย อิสราเอล ตุรกี โดยรูปแบบการเต้นนั้นก็จะใช้ท่วงท่าและจังหวะการกระทืบเท้าที่หนักแน่น มีการคล้องแขนหรือโอบไหล่เป็นแถวแนวยาวเรียงเป็นหน้ากระดาน บางครั้งก็จะเต้นมารวมกันเป็นวงกลมครับ ศิลปะการเต้นแบบนี้มีต้นกำเนิดมาจากในอดีต ที่ผู้คนจะสร้างบ้านด้วยหิน และหลังคาเป็นไม้หรือฟาง และเพื่อให้หลังคาแน่นหนา จึงต้องมีการบดอัดให้แน่น ซึ่งชาวบ้านก็จะมาร่วมกันกระโดดเหยียบไปบนฟางเหล่านั้น และเพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงานร่วมกัน จึงมีการใส่จังหวะไปตามบทเพลง ประหนึ่งเป็นการสร้างความสนุก และเกิดประโยชน์จากการเต้นเดบเก้ร่วมกันนั่นเองครับ สถานบันเทิงยามค่ำคืนของผู้คนชาวอิหร่าน ในกรุงเตหะราน ก็คงจะหนีไม่พ้นตามร้านอาหาร หรือร้านน้ำชาอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ นักดนตรีที่ร้านก็จะเป็นวงขนาดเล็ก มีเครื่องดนตรี 2-3 ชิ้น ซึ่งหลักๆ ก็จะมีกลองอิหร่านโบราณ หรือทอมแพกเป็นเครื่องให้จังหวะ แล้วก็จะมีรีบับและซานทัว เครื่องสายที่คล้ายกับซอ และขิมของบ้านเรา เป็นเครื่องให้สำเนียงดนตรีแบบตะวันออกกลางครับ เครื่องดนตรีอีกชนิดหนึ่งที่สร้างเสียงดนตรีได้ไพเราะเป็นอย่างมากก็คือฟลุตหรือขลุ่ยเครื่องดนตรีประเภทเป่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมานับหมื่นหมื่นปีครับและดาฟกลองเปอร์เซียกรอบไม้ขนาดใหญ่ที่มีชิ้นโลหะกลมๆจำนวนมากติดอยู่โดยรอบเพื่อเวลาตีจะเขย่าให้เกิดเสียงเวลาที่ถูไปกับหนังกลองที่ทำจากหนังแพะครับ เสน่ห์ในการรับฟังเสียงดนตรีของชาวอิหร่านที่เรารู้สึกได้ว่าแปลกไม่เหมือนใครก็คือการที่พวกเขาจะนั่งดีดนิ้วหรือเคาะนิ้วลงบนโต๊ะไปตามจังหวะเสียงเพลงโดยจะไม่ลุกขึ้นยืนเต้นนะครับแต่ถ้าที่ผมสังเกตจากสีหน้าของพวกเขาเวลานั่งดีดนิ้วไปตามเสียงเพลงก็รู้สึกได้ว่าพวกเขากำลังมีความสุขในโลกดนตรีของพวกเขาเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ดนตรีประเภทวณิพกหรือพวกที่ขับกล่อมบทเพลงและเล่นดนตรีให้กับผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาเพื่อแลกกับเงินในประเทศอิหร่านก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับ อย่างครั้งหนึ่งที่เราได้ไปสำรวจตลาดหรือบาซาร์ภายในกรุงเตหะราน เราก็ยังเห็นวณิพกสองคนนี้โชว์สเต็ปดนตรีด้วยไวโอลินและกลองอย่างเมามันเลยล่ะครับ
جمع می‌شن ما رو اذیت می‌کنن.
آقا برن اون ور وایسین. بیاین ور، بیاین ور، بیاین ور، بیاین ور.